ก็คงจะเป็นนัดส่งท้ายสำหรับปี 65 นะครับแฟนๆครับตัดสินยังมีอยู่นะครับ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนอกจากนั้นยังมีรางวัลจากโกโบเดี๋ยวจะมีบัวลอยพิเศษไข่หวานด้วยหรือเปล่าครับโทมัสจะให้ครับ
โอ้ถีบหน้าครับเจอแข้งขวาของบัวลอย แหมมีศอกขวาฟันเข้าไปครับ
ก็ขยันออกครับนี่ครับ เจาะล่างหักศอกโอ้ยเติมด้วยหมัดครับมา
โอ้โหแข้งซ้าย มีได้ตลอดนะครับ Muay Thai Super Champ ครับหมัดซ้ายมาแล้วครับโทมัส โอ้โหโดนแล้วอย่าซึมนะครับบัวลอย อ้าวลูกนี้
โดนยันนะครับหลุดลงไปอ้าวโดนสวนบ้างครับต้องชิงออกก่อนบ้างครับบัวลอยอย่าไปรับก่อนนะครับ
ตบลงไป
แม่ซ้ายกับขวานี่โทมัสนี่ขยันอยู่แล้วนะครับ ขยันจริงๆครับโทมัสมาทั้งบนมาทั้งล่างครับดูครับ ไปสักอย่างนะครับบัวลอย ไม่เดินไม่ดันไม่เอาชิงออกก่อนนี่ลำบากแน่ครับอ้าว ไข่สองฟองลอยขิงสดไปด้วยครับโอ้ยโดนตีนซ้ายอีกแล้วครับโดนซ้ายอีกแล้ว จะได้ช็อ
จะออกแบบต่อเนื่อง โอ้โหมาแบบแข็งแกร่งจริงๆครับ
ต้องเล่นอาหารเสริมแล้วครับต้องเล่นของมีคมแล้วครับ โอ้ทีต่อทีนี่สะเทือนครับบัวลอย โอ้ยโดนหมัดซ้ายครับ พยายามจะกัดบวกฟันบวกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ
กลางยกสอง โอ้ยหมัดขวาดีครับบัวลอยอ่ะ
เตะไม่เจ็บก็ต้องอย่างอื่นแล้วครับ เตะไม่เจ็บก็ต้องอย่างอื่นแล้วครับเข่าก็มีศอกก็ได้กำปั้นก็ได้เอาละครับวงนอกโดนวงในพอได้ครับเพลงเข่าของบัวลอย โอ้โหโดนต่อยลำตัวครับ โดนต่อยลำตัวแข้งมาโดนเสียบซ้ายโอ้โห
เริ่มจะแข็งแล้วครับในขณะที่โทมัสตอนนี้ได้ใจครับหมัดซ้ายมาประกบในตี
ครับเตะซ้ายไปเรื่อยครับ คิดอะไรไม่ออกโทมัสก็สาดซ้ายจิ้มซ้ายไปอย่างเดียวต่อยแบบง่ายๆครับ
ยังพอมีเวลาโอ้โหแต่ดูครับต่อยตรงไหนเตะตรงไหนนี่สะเทือนไปหมดเลยครับ
บัวลอยชายภูเก็ต แพ้ชนะไม่รู้แต่ว่าสู้เต็มที่ครับบัวลอยบัวลอยครับอะไรจะเกิดขึ้นก็ยังไม่รู้ครับนั่นแหละครับ ต้องเสี่ยงแล้วครับครับ
ยังเดินลุยต่อครับโอ้ศอกตรงนี้ไปติดการโอ้โหแข้งซ้าย รับไปแบบเต็มๆครับ
เองครับ กระดูกกระเดี่ยวก็ยังไม่แข็งครับแต่ว่าหัวใจใช้ได้ หน้าตาหน้า อ้วนมวยละอ่อนนะครับดูครับโอ้ยดึงหลบซ้ายต่อยซ้ายไปเรื่อยนะครับ
โอ้โดนเจาะพับในครับบัวลอย จะดึงศอกกลับครับไม่มีจังหวะเอ้าแหม่ฟันศอกไม่โดนนี่ครับ
ครับจังหวะแลกกันครับวงใน
นี่ครับต่างคนต่างโดนนะครับสงครามเข่าครับโอ้โหลูกนี้เตะซ้ายเขายอดอกเลยครับ พยายามจะต่อยสวนนะครับแต่ว่าแหมมันช้าไปนิดนึงเลยครับ เพราะว่าอาวุธของโทมัสนี่ออกได้รวดเร็วครับ ดูครับออกเป็นชุดเลยครับ
The Blue Corner France Thomas Van Nit.